ตกผลึกประเทศไทย ประเทศไทยควรที่จะเลือกอยู่ฝั่งไหนดี ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับ ประเทศไทยเลือกข้างไม่ได้จริงๆ ถ้าเรายังยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยแล้วก็มีการถกแถลงกันในแพลตฟอร์มต่างๆ นะ เรื่องอุยกูร์เรื่องส่งกลับอุยกูร์เรื่องการค้าการขายการเสียดุลการได้ดุลการค้าต่างๆ บอกว่ามันจะมีผลกระทบนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่จริงๆ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราเลือกไม่ได้นะครับ เราเลือกไม่ได้ทั้งจีนและอเมริกานะครับทำไมถึงบอกว่าเลือกไม่ได้ position หรือว่าที่ยืนของประเทศไทยในเวทีการค้าโลกก่อนนะ ที่ยืนของประเทศไทยในเวทีการค้าโลกก็คือ เราส่งออกสินค้า ไปที่ฝั่งอเมริกายุโรป แล้วได้ดุลการค้าถูกต้องไหม แล้วเราก็เสียดุลการค้ากับประเทศจีน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรานำเข้าวัตถุดิบจากประเทศจีน แล้วแปรรูปแล้วก็ส่งออกไปที่อเมริกายุโรป นี่คือที่ยืน ของประเทศไทยในการค้าการขายระหว่างประเทศ ผมถึงบอกว่าเราเลือกไม่ได้ครับ ใช่เราเสียดุลการค้าจีน เนาะอาจจะ1ล้านล้าน 1.2 1.3 ล้านล้านก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่คือวัตถุดิบ ในการที่นำมาแปรรูป แล้วก็ส่งออกอีกครั้งหนึ่งไปที่อเมริกากับยุโรป ลองดูสิครับ ปีนี้สมมติปีนี้นะปี 2568 นะเรามีการเสียดุลการค้าของจีนมากขึ้น แน่นอนครับแล้วจะได้ดุลการค้าจากประเทศยุโรปจากประเทศอเมริกาแน่นอนครับ เพราะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับประเทศไทย ดังนั้นนะครับ ในหลาย ๆ ฝ่ายบอกเอ้ย เราไม่ต้องไปคบจีนหรอก เราอยู่กับอเมริกาอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าอเมริกาเป็นคนที่ซื้อของเราเยอะ เราได้ดุลจากอเมริกา หรืออีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า เอ้ย จีนอยู่กับเรามาเนิ่นนานอยู่เป็นพี่ใหญ่ของ อาเซียน เป็นพี่ใหญ่ของเอเชีย เราก็เลยต้องอยู่ฝั่งจีนน่าจะไม่ต้องไปสนใจอเมริกาหรอก ตามจุดยืนของประเทศไทยเราทำไม่ได้สักอย่าง เราเลือกไม่ได้เลย ดังนั้นนะครับ เรา ไม่มีสิทธิ์ ในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกฝั่งไหน แต่เราจะต้องวางตัวให้ดีระหว่างสองฝั่งนี้ เพราะ ฝั่งอเมริกาคือลูกค้าของเรา ฝั่งจีนคือซัพพลายเออร์หรือว่าคนที่ส่งวัตถุดิบ ในราคาถูกให้เราแปรรูปแล้วก็ส่งออกไปหาอเมริกาหรือยุโรป ก็เลยวันนี้ก็เลยมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะว่าเราก็คงจะต้องรักษาสถานภาพ ทางการค้าการขายแล้วก็สถานภาพทางการทูต ไทยอเมริกาและจีน ให้เกิดความสมดุลทางด้านอำนาจ และสุดท้ายแล้วประเทศจะได้ประโยชน์ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย